สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 นะครับศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรแข่งขันกันที่สนามมวยราชดำเนิน เริ่มแข่งขันกันในเวลา 18นาฬิกา10 นาทีถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศได้ลุ้นได้ชมได้เชียร์กันในเวลา 18นาฬิกา10 นาทีเช่นกันนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดยอดบัวงามลูกกันทระเจอกับมงคลชัยเกียรติกาเซมในพิกัด 118 ปอนด์ยอดบัวงามนะครับนักมวยจากสารคามสอนที่ลูกกันทระอายุ 19สูง175 เป็นมวยรูปร่างสูงยาวใหญ่นะครับประเภทมวยเข่าคีบค้ำแทงดีฟันศอกคมเตะหนักต่อยแรงล่าสุดแพ้คะแนนเอโรยาวันของ OWKO ในศึกดาวรุ่งนอสงวนพงศ์29 สิงหาคม 2568 ต่อ 120 ปอนด์ แล้วก็ชนะคะแนนใจเพชรพัชระยิมในศึกจิตเมืองนนท์ต่อ 118 ปอนด์ <coughs> ส่วนมงคลชัยเกียรติกาเซมนักมวยพัทลุงซ้อมที่เกียรติกาเซมอายุ 17สูง170 เป็นมวยฝีมืออาวุธมีทั้งลูกเดินได้ถอยเป็นดักติดักต่อย ดักเสียบดักแทงดีมีหมัดมีศอกเสริม ฟอร์มสดนะครับล่าสุดชนะคะแนนเพชรวังหินไทยบิดยิม ในศึกมวยไทยพลังใหม่ แล้วก็ชนะคะแนนหยกเหนือมานพมวยไทยยิมในศึกมวยไทยพันธมิตรครับ คู่นี้ผู้ชนะครับคาดว่าจะเป็นมงคลชัยเกียรติกาเซมนะครับถ้าทนอดทนดีกว่าจะชนะยอดบัวงามลูกกันทละครับ คู่ที่ 2 พิกัด 123 ปอนด์ BM Fairtex เจอกับยอดไฟเตอร์ไรซิ่งมวยไทยพิกัด 123 ปอนด์ BM นักมวยจากสกลนครซ้อมแฟร์แท็กอายุ 21สูง172 เป็นมวยรูปร่างโครงสร้างดีถนัดซ้ายนะครับเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะ เตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดดีวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับล่าสุดเลยชนะน็อกยก2ฮาดิสสจิตสนองชาติในศึกเกียรติเพชรต่อย124 ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนยูนิตมูเนียในศึกแฟร์แท็กต่อยที่ 57 กิโล <coughs> ส่วนยอดไฟเตอร์ไรซิ่งมวยไทยเป็นมวยบู๊ดุดันนะครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีดี สู้มีฮึดตลอด อาวุธหนักแรงเหมือนกันล่าสุดชนะน็อกยกหนึ่งเดอะแบงค์ออุดอุดรในศึกท่อน้ำไทย แล้วก็ชนะคะแนนเพชรมณีแสงพิชิตมวยไทยในศึกท่อน้ำไทย สำหรับคู่นี้ผู้ชนะครับคาดว่าจะเป็น BM Fairtex นะครับเข้าไปก่อนครับลุ้นนับลุ้นน็อกไปก่อนท้ายไปค่อยขยับขยายเอา น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะยอดไฟเตอร์ไรซิ่งมวยไทยไปได้ครับ แล้วก็คู่ 3 ก่อนจะไปว่าการฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องเราก่อนนะครับมวยพักยก 118 ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยก ราคาสนามบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยเล่นง่ายออกตัวได้ทุกยกต้องมวยพักยก 118 สนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @py118 @py118 มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยก 118 ครับ เมฆพลันชัยครับเจอกับบัวแก้วสสปกรณ์เป็นคู่รองน้องคู่เอกศึกท่อน้ำไทยประจำวันอาทิตย์นี้ครับต่อยกันพิกัด 134 ปอนด์เจ้าเมฆพลันชัย นักมวยนครศรีธรรมราชซ้อมพลันชัยอายุ 20 สูง 170 ฟอร์มล่าสุด 3 ไฟต์หลังแพ้รวดนะครับ ล่าสุดก็แพ้น็อกยก 3 ยอดศึกสารลุเซจาเจตในศึกท่อน้ำไทยต่อย 134 ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยก 4 เจนเชิงพุ่มพันม่วงในศึกเกียรติเพชรต่อย 130 ปอนด์ ส่วนบัวแก้วปกรณ์พรสุรินทร์หรือว่าสสปกรณ์มวยสุรินทร์ซ้อมโรงเรียนกระเทียมวิทยาอายุ 27 สูง 170 เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับอาวุธหนักแรงเดินเตะเดินต่อยก็ได้หรือดักเตะดักต่อยก็ได้นะครับอาวุธหนักอาวุธแน่นอาวุธแรงวงในนะครับสอดในไล่แขนแทงดีล่าสุด ชนะคะแนนเพชรอุบลสอเทียนชัยในศึกเกียรติเพชรแล้วก็ชนะน็อกยก4คุณเดชพีเคแสนชัยมวยไทยยิมในศึกเกียรติเพชร ชื่อชั้นในเมืองกรุงเมฆพลันชัยดีกว่า แต่ว่าชื่อเสียงบ้านนอกบัวแก้วไม่เป็นรองนะครับคู่นี้มุมมองผมชอบไปที่บัวแก้วปกรณ์พอสุรินทร์จะชนะเมฆพลันชัยครับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่คู่เอกนะครับพิกัด 113 ปอนด์สิงห์ดำกาแฟโฟกัสเจอกันกับก้องธรณีทัพเฟรี่ยิม สิงห์ดำนักมวยสุราษฎร์สองเกียรติฟูเฟื่องอายุ 21 ปีสูง167 เซนติเมตรเบอร์ต้นของพิกัดนี้นะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีนะครับจัดจ้าน ดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงวงในมีขวางหน้าแทงตั้งกำแพงคานะครับเหลี่ยมตัวดีเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้เก่งมีหมัดมีศอกเสริม ฟอร์มสดนะครับชนะมาต่อเนื่องเลย ล่าสุดก็ชนะคะแนนโฟวินมรัตนบดิตในศึกเกียรติเพชรแล้วก็ชนะคะแนนเพชรกระเป๋าลิงกี้ที่ช่องเจ็ดสี ส่วนก้องธรณีนะครับนักมวยอุบลอายุ 18 170ซ้อมที่ค่ายมวยสันติอุบลเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเหมือนกันดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้าแทงดีหมัดคมศอกคมนะครับหน้าเสือสภาพแวดล้อมดี ล่าสุดชนะน็อกยก3ขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่ในศึกเพชรยินดี แล้วก็แพ้คะแนนโฟวินมรัตนบัณฑิตในศึกเพชรยินดี คู่นี้ผู้ชนะ <coughs> น่าจะเป็นสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับถ้าต่อยในฟอร์มตัวเองมองว่าดีกว่า 2 กิกนะครับจะชนะก้องธรณีท็อปเฟรี่ยิม ตัวชอบตัวคัดนะครับศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรชอบไปที่มงคลชัยเกียรติกาซิม และก็ชอบไปที่บัวแก้วสอสอปกรณ์ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ